สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีคุณแตงโมนะ คุณกระเคยมามันเต็มกว่านี้เยอะ นี่หลงไปเยอะเลย เอากุหลาบจ้าน้อง นี่พี่กวินกำลังขึ้นบันไดมาชั้น2นะครับ เป็นโซนบิ๊กซีนะ อยู่ด้านหัวมุมนะครับ นี่จะเป็นตู้คีบร้านยูเรกา นี่มีน้องฉลามด้วย ตอนนี้ผมอยู่ยูเรกานะครับ คุณเอ เอวนา อุ้ยมิโกะกล่องมิโกะ รอบก็ถือว่าแรงอยู่นะ น้องแมว อ๋อ น้องแมวนี่ซ่อนรอบอ๋อ850แรงอยู่เหมือนกัน มีน้องดูดู สวัสดีครับ คุณเอเอวนา สวัสดีเพื่อนๆทั้ง10ท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากขอจอแชร์ไลค์ด้วย มีคนเล่น Care Bear อยู่ด้วยนะ เป็นอีโมจิโอ้ ที่นี่น่าจะเล่นไม่ยากนะวันนี้ ดูดิ แต่ละตู้ ตุ๊กตาพ่องๆทั้งนั้นนะครับ นี่โปร หนึ่งใบม่วงแถม 600 เลย โอ้โปรถือว่า ว้าวอยู่นะ มีคีบกล่องอีกไหมคะวันนี้ น่าจะมี